มันไม่แท้ไปตั้งแต่ตัวตนคนสัตว์กูมึงมันฉันเธอเลยทีเดียว ดังนั้นต้องตกลงกันก่อน ชวนอ่านวันละครั้งหนังสือเล่มสุดท้ายของนายตะวันสาระสำคัญการมีชีวิต วันพุธที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2568 วันนี้ เอา ข้อความ ในบทที่2ของหนังสือ มา พูดหรือพิจารณากัน ต่อไป คือในหนังสือที่เรากำลังชวนกันอ่านอยู่นี้ มีบทสำคัญตามสารบัญอยู่4บท บทที่1ความจริงแท้ บทที่2ความจริงเทียม บทที่3ความหลุดพ้น บทที่4หนทางธรรม ตอนนี้เรา ชวนกันอ่านแล้วก็ชวนกัน คุย มาถึง บทที่2ความ จริงเทียม คำว่าไม่เทียมก็คือมันไม่แท้ คือถ้าแท้ นั่นคือมันจริงตามปรมัตถ์ สัจธรรมที่สรรพสิ่งสรรพสัตว์เป็นสักวธาตุตามธรรมชาติธรรมดา อันนั้นแหละแท้ แต่ ความจริงอีกมากมายมหาศาลในสังคมมนุษย์นี้ มันเทียม คือมันจริงเหมือนกัน แต่มันจริง หรือมันแท้ แค่ในชั้นสมมติ บัญญัติที่มนุษย์ เรามาบัญญัติ เป็นภาษาเป็นชื่อ เรียกกันไปอย่างนั้นอย่างนี้ เท่านั้น แต่มัน ไม่แท้คือไม่จริง ในชั้นปรมัตถ์ สัจธรรมตามธรรมชาติ ธรรมดาแท้ๆนั้น คือ มันไม่มี อยู่จริงๆในชั้นนั้น แต่มันก็มีอยู่ ในชั้นนี้ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องตกลงกันก่อนไม่อย่างนั้นมันจะคุยกันไม่รู้เรื่อง แล้วปัญหาเรื่องคุยกันไม่รู้เรื่อง หรือพูดกันไปคนละทางนี้มันไม่ใช่ปัญหาเล็กน้อย มันเป็นปัญหาตลอดมา จะว่าไปก็ตั้งแต่ครั้งพุทธกาล หรือก่อนหน้าพุทธกาล กันเลยแหละ คือมันไม่ใช่เรื่องง่าย และก็เพราะมันไม่ง่ายอย่างนี้นี่เอง จึงปรากฏ แม้แต่ข้อความที่ กล่าวว่า พระพุทธเจ้าเองหลังจากตรัสรู้แล้วก็ทรง พูดภาษาชาวบ้านอย่างเราๆให้เข้าใจก็คือลังเลพระทัย คือลังเลใจ ว่าจะสอนดีหรือไม่ คือเรื่องที่พระองค์ทรงรู้มันลึกซึ้งเหลือเกิน ส่วน คนทั่วไปนี้มันผิวเผินเกินไป จะไปสอนกันยังไงให้เข้าใจได้ มันก็เลยมีปัญหาเรื่อง การสอนกันมาตั้งแต่ ครั้งก่อนพุทธกาลหรือครั้งพุทธกาลเรื่อยมา แล้วหลังจาก พุทธกาลมามันก็ยิ่งมีปัญหามากขึ้น จะเห็นได้จาก เมื่อหลังจากพุทธเจ้าปรินิพพานประมาณ 900 ถึง 1,000 ปีนี่ เรื่องปฏิจจสมุปบาทที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ โดยพระประสงค์ที่จะสื่อความหมายปรมัตถสัจธรรมตามธรรมชาติธรรมดา เพื่อจะชี้ให้เห็นว่า มันไม่ใช่อัตตาตัวตนคนสัตว์ <laughs> คือมันเป็นสักวธาตุ นี่พระพุทธองค์ทรงประสงค์อย่างนี้ แต่พระอรรถกถาจารย์ รุ่นนั้นท่านเอามาอธิบายใหม่ ในรูป สมมติคือให้คนทั่วไป เข้าใจ เจตนาของท่านก็คงหวังดีหวังจะให้ได้รับประโยชน์ แต่ก็เอาปฏิจจสมุปบาทมาอธิบายแบบข้ามภพข้ามชาติ ที่เมื่อไปพิจารณา ใน บาลีพระไตรปิฎก แท้จริงแล้ว พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสเอาไว้อย่างนั้นเลย <laughs> แต่พอ อาจจะเป็นเพราะ คนไม่เข้าใจหรืออธิบายให้เข้าใจกันไม่ได้ คนรุ่นหลังจากพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว 900 ถึง 1,000 ปีนั้น ก็เลยเอาสิ่งที่พระองค์ ประสงค์จะ แสดงเป็นปรมัตถสัจธรรม มาอธิบายกันเป็นสมมติ <laughs> นี่มันก็เลยทำให้ เข้าใจกันไขว้เขวสับสนกันตลอดมาอย่างนี้ก็ได้ นี่แหละคือปัญหาที่มันมีอยู่มันไม่ใช่เรื่องเล็ก <laughs> มันเป็นเรื่องใหญ่ เพราะ ความเข้าใจใน ภาษา หรือ เข้าใจธรรมชาติธรรมดา ซึ่งเป็น สัจธรรมแท้ ตามปรมัตถ์ อย่างหนึ่งกับเข้าใจในสมมติบัญญัติ ซึ่งมันก็เป็นสัจธรรมเหมือนกันเป็นความจริงแท้แต่มันเป็นความจริงแท้ในระดับ สมมติบัญญัติคือมนุษย์สมมติกันแล้วนี่อย่างหนึ่ง ซึ่งถ้าไม่ตกลงกันก่อนยังไงมันก็ต้องทะเลาะกัน คือคุยกันไม่รู้เรื่อง เหมือนถ้าต้องการจะอธิบายวิทยาศาสตร์แบบฟิสิกส์เคมีชีวะ แล้วไปเอาเรื่อง มนุษย์สวิทยวิทยา สังคมวิทยารัฐศาสตร์ประวัติศาสตร์อะไรที่มันเป็นตัวตนคนสัตว์ ขึ้นมาแล้วอย่างนี้ไปปนกันมันจะเข้าใจได้อย่างไรใช่ไหมนี่ใน สมัยปัจจุบัน เราก็จะเห็นกันอยู่ว่า พอจะอธิบายเรื่อง ธรรมชาติแท้ ตามฟิสิกส์เคมีชีวะนั้นก็จะต้อง พูดด้วย ภาษาหนึ่งก็คือตกลงกันก่อนว่าเราจะ คุยกันในระดับนี้ที่ สรรพสิ่งเป็นสักวธาตุ ตามตารางวิชาเคมี และสิ่งแวดล้อมต่างๆก็เป็นไปตามกฎของฟิสิกส์ คือแรงต่างๆที่มันมากระทำต่อกัน นี่ก็ต้องไปตกลงกันอย่างนั้นแล้วค่อยอธิบายโดยไม่มี ตัวตนคนสัตว์ สมมติบัญญัติใดๆเข้าไปเกี่ยวข้องมันจึงจะรู้เรื่อง ภาษาธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนไว้เรื่องอิทัปปัจจยตาปฏิจจสุบาท ไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา เหล่านี้ก็เหมือนกัน มันจะต้องพูดกันในระดับที่เป็นปรมัตถ์สัจธรรม ที่สรรพสิ่งสรรพสัตว์เป็นสักวธาตุตามธรรมชาติธรรมดาเท่านั้นมันถึงจะเข้าใจ คือจะต้องละเรื่อง สมมติบัญญัติ อัตตาตัวตนคนสัตว์กูมึงมันฉันเธอเอาไว้ก่อน ไม่เอาไปปนกันเพราะถ้าเอาไปปนกันแล้วมันจะไม่รู้เรื่อง มันคุยกันไม่ได้ นี่ จะต้องเข้าใจอย่างนี้ แต่ในขณะเดียวกันก็ จะต้องไม่ไปหันหลังให้หรือปฏิเสธสิ้นเชิงว่าอัตตาตัวตนคนสัตว์กูมึงมันฉันเธอ ในชั้น สมมติบัญญัตินี้ที่จะต้องรวม ทั้งเรื่องนรกสวรรค์ชาติก่อนชาตินี้ชาติหน้า ศีลธรรม อะไรต่างๆนานาที่มันมีความจำเป็นแก่ โลกมนุษย์ตามสมมติบัญญัตินี้ก็จะต้องไม่หันหลังให้คือไม่ปฏิเสธ ท่าทีของพระพุทธเจ้าก็ชัดเจนว่า ทรง สอนเรื่อง สมมติบัญญัติ เรื่องศีลธรรม เรื่องคุณธรรม ความกตัญญูกตเวที ความ เมตตาปราณี กรุณามุทิตาอุเบกขา อย่างนี้เป็นต้น มากกว่าปรมัตถสัจธรรมเสียด้วยซ้ำ <laughs> คือในแง่มุมการสอน เวไนยสัตว์นี่ก็ดูเหมือนพระพุทธเจ้าจะสอนเป็นสมมติ มากกว่า ก็จึงมีเรื่อง อัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน <laughs> สอนกันอยู่ทั่วไป ในมงคลสูตร 38 ประการนั้น ก็มีตั้ง 30 กว่าประการ <laughs> ที่เป็นชั้น สมมติบัญญัติ ก็ คือชั้นที่มันเป็นความจริงเทียมในหนังสือที่เรากำลังชวนกันอ่านอยู่นี่แหละ มีเพียง แค่ รู้สึกจะ6มั้ง <laughs> หรือไม่ก็4นี่ สมองมันคิดไม่ทันตอนนี้ ที่มันเป็นชั้นปรมัตถสัจธรรมแท้ อันนี้คือในมงคลสูตร ก็จะเห็นได้ว่า ในมงคลสูตรนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้า เกือบจะทั้งหมดก็เป็นชั้นสมมติบัญญัติ มีเพียงน้อยนิดเท่านั้นที่เป็นปรมัตถสัจธรรมแท้ เนี่ยเราก็ต้องตกลงกันอย่างนี้ก่อนว่า ตอนนี้เรากำลัง คุยกันในชั้นไหน ถ้าคุยชั้นปรมัตถสัจธรรมสรรพสิ่งสรรพสัตว์เป็นสักวธาตุตามธรรมชาติธรรมดา เป็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาอิทัปปัจจยตาปฏิสุบาท ถ้าแบบนี้ก็ต้องพูดกันไปแบบนั้น <laughs> เพื่อจะได้เห็นความจริงแท้ ของชีวิตโลกและธรรมชาติไปตามที่มันเป็นจริงอย่างไรที่เรียกว่ายถาภูตญาณทัศนะ อันนั้นก็ ว่ากันไป แต่อย่าไปหันหลังให้หรือไปปฏิเสธ ความจริงเทียม ที่แม้มันจะไม่แท้คือมันไม่แท้ไปตั้งแต่ ตัวตนคนสัตว์กูมึงมันฉันเธอ ซึ่งพอ พูดถึงปรมัตถสัจธรรมอย่างนั้น มันก็ต้องละเรื่อง ดีชั่วสุขทุกข์ <laughs> นรกสวรรค์ชาติก่อนชาตินี้ชาติหน้า ต่างๆนานาเอาไว้ก่อนนะ เพราะในชั้นนั้นมันไม่มีเรื่องพวกนี้ มันเป็นชั้นที่ ไม่มีอัตตาตัวตนคนสัตว์ กระทั่งอัตตาตัวตนคนสัตว์มันยังไม่มีแล้วมันจะไปมีเรื่อง ดีชั่วสุขทุกข์นรกสวรรค์ชาติก่อนชาตินี้ชาติหน้า ได้อย่างไร นี่ก็ต้องแยกแยะกันอย่างนี้ให้เข้าใจ ไม่ใช่ไปเอา สมมติบัญญัติไปยัดเยียดให้ปรมัตถ์ ซึ่งมันจะคุยกันไม่รู้เรื่อง หรือเวลาที่พูดเรื่องสมมติบัญญัติเรื่องศีลธรรมเรื่องดีชั่วสุขทุกข์นรกสวรรค์ ชาติก่อนชาตินี้ชาติหน้า ก็ไปเอาปรมัตถ์มาขัดขวางอย่างนี้ <laughs> มันก็คุยกันไม่รู้เรื่อง แล้วก็ทำให้เสียประโยชน์ทั้งสองฝ่าย นี่ จะสังเกตเห็นว่า แม้แต่พระดัง <laughs> โยมดังทางสื่อโซเชียล ในยุคปัจจุบันนี้ เกือบจะทั้งหมดนั่นแหละก็ยังแยกแยะสมมติกับปรมัตถ์นี้ไม่ชัดเจน แล้วก็เอามาขัดมาขวางกันเอง แล้วก็เอามาทะเลาะมาเถียงกัน อย่าง ไม่ควรจะเป็นเนี่ย ทีนี้ถ้าเพียงแค่เราแยกสมมติกับปรมัตถ์ชัดเจนแล้วว่า นี่ตอนนี้เรากำลังพูดถึงเรื่อง ปรมัตถ์คือความจริงแท้นะ แบบที่เราได้อภิปรายกันไปแล้วในบทที่หนึ่งนั้น ก็ ยืนยันไปให้ชัดเจนว่านั่นมันก็เป็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทไป <laughs> ซึ่ง ปฏิจจสมุปบาทนี่แหละมันจะมาเกี่ยวพันกันในชั้นที่สองคือชั้นที่ มันเป็นความจริงเทียมด้วย คือพระพุทธเจ้า เอามาอธิบายเอาไว้ให้คนมีปัญญาได้เห็นว่าอ๋อ ไอ้ กิเลสตัณหาอวิชชาอุปาทานต่างๆนานานี่มันเกิดขึ้นมาอย่างนี้ แล้วพอมันเกิดมาอย่างนี้นี่แหละมันจึงมามีความรู้สึกเป็นตัวตนคนสัตว์กูมึงมันฉันเธอขึ้นมาแล้วพอ ความรู้สึก ซึ่งมันก็เป็นธรรมชาตินั่นแหละเป็นสัญชาตญาณอย่างหนึ่งนั่นแหละแต่มันเป็นธรรมชาติหรือสัญชาตญาณที่มาคาบเกี่ยว กับส่วนที่มันเป็นสมมติเป็นบัญญัติคือตัวธรรมชาติแท้มันไม่ได้มีอย่างนั้น แต่ที่มันมีขึ้นมามันก็อาศัยธรรมชาตินั่นแหละ <laughs> คือธรรมชาตินั่นแหละเป็น สิ่งที่สร้าง ให้ เป็นจักขันธ์คือ รูปนามนามรูปกองนี้มัน มีความรู้สึก เป็นตัวตนคนสัตว์ แล้วก็มาสมมติบัญญัติแยกเป็นกูมึงมันฉันเธอกันขึ้นมาแยกดีแยกชั่วแยกสุขแยกทุกข์ แยกชาติก่อนชาตินี้ชาติหน้าแยกนรกแยกสวรรค์ กันไปต่างๆนานามันก็เกิดมาตามธรรมชาติเหมือนกัน แต่มันไม่ใช่ธรรมชาติแท้ <laughs> มันเป็นชั้นที่ ธรรมชาติมันสร้างซ้อนกันขึ้นมา เป็นสมมติและในสมมตินั้นมันก็ซ้อนสมมติกันหลายชั้นกันอีก มากมายจน กลายเป็นปมเป็นเงื่อน <laughs> ที่มัน ซับซ้อน ไปหมดจับต้นชนปลายไม่ถูกมันก็เลยทำให้ ปุถุชนคนทั่วไปที่ยึดมั่นถือมั่น หลงติดจมอยู่ในสมมติบัญญัติแล้วมันก็ เลยจับทางไม่ถูกก็แค่หลงไขว้เขวกันไป แต่เมื่อใดที่จับทางได้คือแยกสมมติกับปรมัตถ์ออกจากกันให้ชัดเจนได้ เมื่อนั้นมันก็จะหมดความสงสัย <laughs> มันก็จะเข้าใจว่าอ๋อนี่ คนนี้หรือท่านผู้นี้เขากำลังพูดกันอยู่ในเรื่องอะไร รู้กระทั่งว่าเขาพูดถูกหรือพูดผิด <laughs> มันก็เลยเข้าใจ ก็แบบที่ ผู้อภิปรายหรือผู้เขียนหนังสือสาระสำคัญการมีชีวิตนี้ มองเห็น พระดังโยมดัง <laughs> ที่มีแฟนคลับเป็นแสนเป็นล้าน อยู่ในสื่อโซเชียลนั้น คนทั่วไปที่ไม่รู้อะไรก็พอฟังแล้วก็บอกว่าคนคนนี้เป็นคนรู้ดีรู้จริงก็ หลงเชื่อตามกันไป แต่ถ้าใครเข้าใจในระดับเดียวกันกับนายตะวันนี้ มันก็จะเห็นเป็นเรื่องธรรมดา <laughs> คือไม่ได้ไปดูหมิ่นเขาที่เขาเข้าใจผิด แต่มันจะเกิดธรรมสังเวชว่าโถ <laughs> แค่นี้ยังเข้าใจผิด แล้ว เกิดธรรมสังเวชหรือสลดใจหนักขึ้นไปก็ตรงที่โถคนเป็นแสนเป็นล้านหรือหลายล้านคน <laughs> บนแผ่นดินก็พากันหลงผิดตามกันไปด้วยนี่มันก็จะรู้สึกเพียงแค่นี้ แต่ทีนี้ถ้าเราเข้าใจอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งแยกสมมติกับปรมัตถ์ได้ชัดเจนแล้ว เริ่มต้นถ้ายังแยกไม่ชัดก็นี่แหละเริ่มชวนกันมาอ่านหนังสือเล่มสุดท้ายของนายตะวันสาระสำคัญการมีชีวิตเล่มนี้ อย่างน้อยอ่านจบมันก็จะเข้าใจได้ดีขึ้น ถ้ายังเข้าใจไม่ชัดเจนแจ่มแจ้งก็แค่อ่านหลายๆครั้ง อ่านไปอ่านไปในที่สุดมันก็จะเข้าใจเอง <laughs> เพราะผู้เขียนหรือผู้อภิปรายพยายามที่จะใช้ภาษา ให้ชาวบ้านทั่วไปเข้าใจง่ายๆแม้จะอ้างคำบาลีที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกอันนั้นก็ เป็นไปตามที่ตัวเองเคยบวชเรียนมา นานกว่า 20 ปีจบบาลีเปรียญธรรม 9 ประโยคมันก็เลยเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้อง เอามาอ้างไว้ <laughs> เพื่อป้องกันไม่ให้ใครมาหาว่าพูดเอาเองก็เท่านั้น แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นที่เขียนลงไป หากผิด <laughs> ก็เป็นความผิดของผู้เขียนหรือผู้อภิปรายที่จะต้องไปปรับปรุงแก้ไข หากถูกก็ให้ถือว่า ผู้เขียนผู้อภิปรายนี่แหละเป็นคนรับผิดชอบข้อความตรงนั้นด้วยตนเอง และยินดีถ้ามีนักปราชญ์ <laughs> มาอ่านแล้วเห็นข้อผิดพลาด ทักท้วงมาก็จะขอบคุณแล้วก็จะแก้ไขทันที โดยที่ไม่ได้ดื้อดึงแต่อย่างใดอันเนี้ยได้บอก ออกตัวเอาไว้อย่างนี้ตั้งแต่ต้นมา ก็จึงหวังว่าคนดีคนมีปัญญาเมื่อรู้แล้วจะไม่พลาดโอกาส ที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้กัน สรุปในคลิปนี้ บอกให้เห็นว่าความจริงเทียมนี้มันไม่แท้ไปตั้งแต่ตัวตนคนสัตว์กูมึงมันฉันเธอกันทีเดียว ดังนั้นก่อนที่เราจะอ่านหรือศึกษากันก็ต้องตกลงกันก่อน คือแยกแยะกันให้ชัดก่อนนะครับ